นี่คือร้านฟิชแอนด์ชิปเปิดใหม่แถวสะพานควาย ที่เขาจะทอดกันสดๆ แป้งกรอบๆ เนื้อใสๆ ราคาเริ่มต้น 89 บาท จากร้านแมวตกปลา ซึ่งวันนี้ผมสั่งมาเป็นฟิชแอนด์ชิปเนื้อปลากระพง ข้าวแมวแกะปลาเนื้อปลาทับทิม แป้ง bun เนื้อปลาช่อน onion ring และไก่ทอด buffalo
จานนี้เนี่ย 89 บาทนี่ให้ดูนี่ผมสั่งมาเป็นปลาทับทิมนะ ก็จะเป็นเนื้อปลาทับทิมเนี่ย2ชิ้นใหญ่ๆเต็มๆเลยทุกคนอ่ะลองชิมดู อันนี้เขาจะเสิร์ฟกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือเนื้อปลาทับทิม ตัวเนื้อปลาทับทิมมีความหอมผมรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าเขาทำกรรมวิธียังไง มันยังมีความสดอยู่ไม่คาว มีความเข้มข้นของเนื้อเหมือนอารมณ์เหมือนเรากินพวกแบบปลาไดเอทอะแต่มันไม่ถึงขั้นไดเอทแบบให้แห้งกันนะ ซึ่งตัวข้าวเนี่ยเขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้จุ่มลงไปในน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โห โคตรดี
สำหรับใครที่สนใจร้านแมวตกปลา ร้านเขาจะอยู่แยกสะพานควาย เดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้ใต้คลิปนี้ บอกเลยใครที่ชอบกินฟิชแอนด์ชิปแป้งกรอบๆเนื้อใสๆ ต้องไม่พลาดร้านนี้